สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 นะคะเจอกันคาบที่ 2 ของวันนี้ในคาบวิชาคณิตศาสตร์นะคะห้องเรียนออนไลน์ของคุณครูทรายนะคะเรามาเรียนกันวิชาคณิตศาสตร์วันนี้นะคะ นักเรียนหยิบหนังสือแบบฝึกหัด คณิตศาสตร์ขึ้นมาแล้วใช่ไหม หยิบขึ้นมาหรือยังคะ
หยิบขึ้นมาแล้วครับ
หยิบขึ้นมาแล้วทีนี้เรา ขออนุญาตแชร์หน้าจอนะคะ ให้นักเรียนเปิดไปบทที่ 8 เลยค่ะเรื่องการวัดปริมาตรนะคะวันนี้เราจะมาขึ้นบทใหม่กันนะคะเรื่องการวัดปริมาตร เดี๋ยวขอให้หน้าจอมาก่อนนะ รอสักครู่ โอเคหน้าจอมาแล้ว บทที่ 8 เรื่องการวัดปริมาตรนะคะ เราจะมาเรียนจากในเนื้อหาแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ โทษนะ โอเคค่ะ มาที่หน้านี้หน้าที่เท่าไหร่เอ่ยหน้าที่ 64 ค่ะหน้าที่ 64 การวัดและเปรียบเทียบปริมาตรของของเหลวโดยใช้หน่วยที่ไม่ใช่มาตรฐานนะคะ เขา อันนี้ก็คือเป็นนักเรียนดูจากในหนังสือไปด้วยนะคะดูจากหน้าจอไปด้วยและหนังสือไปด้วยนะอันนี้ข้อที่ 1 ก็คือเป็นการวัดปริมาตรของน้ำส้มนะคะน้ำส้มที่อยู่ในบรรจุภัณฑ์แบบกล่องแบบนี้เขาต้องการทราบปริมาตรว่าน้ำส้มเนี่ยมีความจุทั้งหมด เขาใช้หน่วยการวัดก็คือเป็นแก้วนะคะซึ่ง น้ำส้มเนี่ยสามารถจะเทได้กี่แก้วคะจากรูปเนี่ยน้ำส้มหนึ่งกล่องเนี่ยเทได้เป็นแก้วกี่แก้วคะ ตวงได้กี่แก้วคะ4แก้วใช่ไหมคะ1
สี่แก้วครับ
2 3 4เพราะฉะนั้นเราก็ตอบคำถามในข้อนี้ว่าน้ำส้มในกล่องตวงได้4แก้วเติมคำว่าเติมเลข4ลงไปแบบนี้เติมไปหรือยังเอ่ย
เติมแล้วค่ะ
เติมแล้วนะคะดังนั้นน้
เติมแล้วครับ
ำส้มในกล่องมีปริมาตรเท่ากับ
เติมครับ
โอเคเติมแล้วนะคะเพราะฉะนั้นบรรทัดต่อไปคำว่าดังนั้นน้ำส้มในกล่องมีปริมาตรเท่ากับ4แก้ว เช่นกันนะคะเราก็เขียนตรงนี้ไป4แก้วนะคะ ต่อไป ข้อที่2ข้อที่2เป็นถัง ที่เขาใส่ เบียร์ใส่เหล้าเอาใส่ไวน์นะคะเป็นไวน์แดงเป็นถังที่เขา ใส่ไวน์นะคะน้ำไวน์แดงในถังเราจากรูปเนี่ยเขาในถังเนี่ยเขาตวงได้ ในขวดกี่ขวดคะ น้ำไวน์แดงในถังตวงได้กี่ขวดคะ
3 ขวดค่ะ
3ขวดเราก็เติม3ลงไป3ขวดนะคะ เพราะฉะนั้นบรรทัดที่2ก็เช่นกันดังนั้นน้ำไวน์แดงในถังมีปริมาตรเท่ากับ3ขวดนั่นเองก็คือหมายความว่าถังเนี้ย บรรจุน้ำไวน์แดงได้3ขวดนะคะ ต่อไปข้อที่3ข้อที่3นะคะ น้ำตะไคร้เขาเขียนว่าน้ำตะไคร้นอำนำไม่โทน้ำตออะตะคอรอไอใครไม่โทใครน้ำตะไคร้น้ำตะไคร้นี้ ที่อยู่ในเหยือกเนี่ย เอามาตวงใส่ ถ้วยได้กี่ถ้วยคะจากรูปง่ายๆเลยได้กี่ถ้วยคะ
2
2 ถ้วย
2 ด้วยครับ
เราก็เติมเล
2
ข2ลงไป2ถ้วยเช่นกันบรรทัดที่2ดังนั้นน้ำตะไคร้ในเหยือกมีปริมาตรเท่ากับ2ถ้วย เขียนลงไปค่ะเขียนไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ต่อไปข้อที่4ข้อที่4นะคะข้อที่4เป็นน้ำยาซักผ้าน้ำยาซักผ้านะคะน้ำยาซักผ้าอยู่ในขวดนี้ สามารถจะตวงใส่ฝาขวดได้ เขาบอกมาเลยว่า40ฝา อันนี้เขาบอกมาเลยว่าน้ำยาซักผ้าตวงใส่ฝาขวดได้40ฝาดังนั้นน้ำยาซักผ้าในขวดจึงมีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
40 กว่าค่ะ
ในเมื่อตวงได้40ฝาดังนั้นน้ำยาซักผ้าในขวดก็ต้องมีปริมาตรเท่ากับ40ฝา40ฝานะคะ ต่อไปเสร็จแล้วหนึ่งหน้าต่อไปหน้าต่อไปค่ะหน้าต่อไปหน้าต่อไปพิจารณาการตวงของเหลวโดยใช้แก้วที่มีรูปร่างและขนาดเดียวกันแล้วเติมคำตอบนี่นะคะเขาใช้แก้วในการตวงน้ำสับปะรดนะคะตวงน้ำสับปะรดจากขวดได้8แก้วนะคะจากโจทย์เนี่ยตวงน้ำสับปะรด เขาบอกมาเขามีข้อความมาบอกว่า ตวงน้ำสับปะรดจากขวดได้8แก้วนะคะ8แก้วจริงไหม1 2 3 4 5 6 7 8เห็นไหมคะดังนั้น ประโยคที่2ดังนั้นน้ำสับปะรดในขวดจึงมีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่ลูก ในเมื่อตวงได้8แก้วปริมาตรของมันก็เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่าไหร่คะ
8 แก้ว
8แก้วเช่นกัน8แก้วเช่นกันนักเรียนเข้าใจไหมลูกคือตวงกับอะไรตวงกับอะไรได้เท่าไหร่เราก็ตอบเท่ากับจำนวนนั้น ต่อไปข้อที่2ข้อที่2ตวงน้ำอะไรเอ่ยอ่ะใครจะอ่านโจทย์ ใครอาสาจะอ่านโจทย์คะบ้างคะอิทธิมนต์ โอเคกรวิทย์อ่านโจทย์ข้อที่2สิคะ
ตวงน้ำมะเขือเทศจากเหยือกได้4แก้ว ดังนั้นน้ำมะเขือเทศในเหยือกมีปริมาณเท่ากับกี่แก้ว
มีปริมาตรเท่ากับ ในเมื่อตวงได้4แก้วตวงน้ำมะเขือเทศจากเหยือกได้4แก้วดังนั้นน้ำมะเขือเทศในเหยือกจึงมีปริมาตรเท่ากับเท่าไหร่คะลูก
4แก้วครับ
4แก้ว4แก้วค่ะนะคะตวงได้เท่าไหร่ก็ ตอบจำนวนปริมาตรเท่านั้นนะคะต่อไปข้อที่3ข้อที่3โจทย์ข้อที่3อิทธิมนต์คะ
ครับ
อิทธิมนต์อ่านโจทย์ข้อที่3ค่ะ
ตวงน้ำส้ม จาก โถแก้ว ได้15แก้ว ดังนั้น น้ำส้ม ในโถแก้วมี ปริมา
ปริมาตร
ตรเท่ากัน
เท่ากับ
เท่ากับ
โอเค
แก้ว
ในเมื่อเขาให้โจทย์มาว่าตวงน้ำส้มจากโถแก้วได้15แก้วนะคะเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ได้15แก้วนะคะ ดังนั้นในเมื่อเราตวงได้15แก้วปริมาตรของน้ำส้มที่อยู่ในโถเนี่ยจึงเท่ากับเท่าไหร่คะลูก
15 แก้ว
ก็เท่ากับ 15แก้วนะคะ
15แก้วครับ 5 แก้วครับ
คือตวงกับอะไรหน่วยของปริมาตรก็จะเป็น ตามที่เราตวงนะคะ ทีนี้
ครูค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะลูกสัญญาณตอนนี้มันไม่ค่อยดีเดี๋ยวคุณครูค่อยแก้ปัญหาอีกทีนึงนะคะ นักเรียนได้ยินเสียงคุณครูไหมเดี๋ยวถ้าลูกฟังไม่ทันยังไงนั้นเดี๋ยวเราค่อยไปดูกันในห้องไปดูจากวิดีโอย้อนหลังนะคะ โอเคไหมคะ ได้ยินไหมคะ
ครับได้ยินครับ
โอเคค่ะโอเคค่ะ ต่อไป เขาบอกว่าให้เขียนเครื่องหมายกากบาทถูกลงในช่องสี่เหลี่ยม น้ำมะเขือเทศในเหยือกมีปริมาตร มากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำส้มในโถแก้วคะ จากรูปน้ำส้มน่ะ น้ำส้มมี เท่าไหร่ น้ำส้มมี15
15 แก้วค่ะ
เพราะฉะนั้น
15 แก้วค่ะ
มีมากกว่าไหมคะมีมากกว่าหรือน้อยกว่าคะ
5 แก้วครับ มากกว่าครับมาก้กว่าครับ
ถามากกว่าเราก็ติ๊กกากบาทถูกตรงที่มากกว่านะคะ ต่อไประหว่างน้ำสับปะรดในขวด มีมากกว่าหรือน้อยกว่าน้ำมะเขือเทศในเหยือกคะ สับปะรด
น้อยกว่าครับ
น้อยกว่า
สับปะรดมี8
น้อยกว่าครับ น้อย
สับปะรดมี 8มะเขือเทศมี4เพราะฉะนั้นต้องมีมากกว่าถูกไหมสับปะรดมีมากกว่าค่ะ
กว่า
สับปะรดมีมากกว่านะคะ เอาล่ะทีนี้ต่อไปหน้าต่อไปนั้น คุณครูให้นักเรียนทำเองได้หรือไม่คะ ทำเองได้ไหมคะ
ได้
หน้าที่
ได้
ครับ
ครับ
ได้
กี่หน้าครับ
66
ไม่ครู
หน้าที่66กับหน้าที่65ให้นักเรียนทำไม่ใช่ค่ะหน้าที่66กับ67ให้นักเรียนทำเองแล้วเอามาส่งคุณครูตอนบ่ายนะคะ
ครับ
โอเคค่ะเพราะฉะนั้นตอนบ่ายให้นักเรียนเอาวิชาภาษาไทยแบบฝึกหัดภาษาไทยกับ วิชาแบบฝึกหัดคณิตศาสตร์มาส่ง2เล่มแค่นี้นะคะของคุณครูนะคะ
ครูครับเอาทักษะภาษามาด้วยไหมครับ
ค่ะทักษะภาษาด้วยค่ะ โอเคเวลาที่เหลือตอนนี้นะคะเดี๋ยวให้นักเรียนไปทำแบบฝึกหัด วิชาคณิตศาสตร์2หน้านี้ให้เสร็จนะคะและเดี๋ยวตอนบ่ายโมงเรามาเจอกันที่โรงเรียนนะคะ
ครับ
โอเคค่ะให้เวลานักเรียนไปทำก่อนสำหรับวันนี้วิชาคณิตศาสตร์ก็แค่นี้นะคะแล้วเดี๋ยวเจอกัน อีกทีตอนบ่ายโมงนะคะ
บาย